สบายดี
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง กินแบบง่ายๆ อยู่ง่ายๆ <laughs> ไม่ต้องอะไรมาก
<laughs> ต้องการแบบนี้นะครับวันนี้
<coughs> ต้องการสิ่งนี้
ต้องการแบบนี้แหละ เราต้องกินแบบนี้นะครับ
แม่น
กินตั้งแต่ มันก็บ่มีหยังหรอกอาหาร ในตลาดเรา มีเนื้อ
เนื้อ
มีหมู มีปลา มีไก่
มีแค่นั้น
เนื้อหมูปลาไก่กับพวกพืชผักพวกเห็ดพวกหาวเท่านั้นล่ะ
ปลา แม่นกินเบิดละ <laughs> กินครบเบิดละ
มัน อ่ะกะงดทั้งนั้นไว้เนี่ย มากินไข่ปัดเถอะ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 
บำรุง <laughs>
คือขึ้นใหญ่แต่นี่มิน
ตักเอา
จั่วนี่
ไข่ทอดแหละนี่
อันนี้ไข่ทอด
แม่น
ทอดไข่
บ่แม่นไข่มุน
ไข่จืน
แม่น
จืนไข่
จืนไข่
ไข่จืนจืนไข่ ปลาหมึกแห้งนะครับอันนี้ ทอดหมึกกระต่อย
มัน ฮ้อนแท้
มื้อ นี่ส่งแดดแต่เช้านะครับ
อ่ะ
อากาศก็เริ่มจะ เปิดนะครับท้องฟ้าเปิดแล้ววันนี้ เมื่อคืนพอได้เบิ่งกบกินเดือนแน่ จันทรุปราคานะครับเมื่อคืนนี้ มันก็ ไล่ไปจาก ช่วงดึกๆของ วันที่7นะครับแล้วก็ข้ามไปฮอด วันที่8นะครับ2 วันซ้อนเลย จันทรุปราคาปีนี้ เข้าเต็มดวงนานมาก คลิปที่แล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ผมลงให้เบิ่ง กบกินเดือน <laughs> มานั่งเบิ่งอยู่ผู้เดียวนะครับมินตาก็นอนหลับไปเรียบร้อย
ง่วง บ่ไหว
ผมมานั่งเบิ่งอยู่ผู้เดียว <coughs> ดีที่ว่า มันท้องฟ้ามันเปิดเมื่อคืนนี้ ฟ้าเปิดมันก็เลยเห็นถ้าเป็น เหมือนมั่วถ้าเป็นมีตั้งแต่
เจ้าเบิ่งโดนบ่เมื่อคืน
โดนอยู่ ตั้งแต่มันเกินครึ่งไปแล้ว
บ่
เขามิดเลย ไปฮอดตี 6 ทุ่มครึ่ง 0030 003 กว่าเนี่ย
อืม
ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ครับถ่ายเมื่อคืนนี้ Realme นะครับ12 Pro 12 Pro Plus มันก็ซูมได้ดีอยู่ ว่าการซูมกันหยังมันเนี่ยพอใจเลยนะครับ มันใส่ เลนส์ของ Sony นะครับ
เสีย
ถ่ายภาพได้สวย
เสียข้อเดียวมันร้อนเร็วคือ iPhone เนาะ
ฮ้อนเร็วตัดเร็ว บ่มักนะครับแล้วก็ความแห้ง มีความแห้ง ที่เราเอามาตัดต่อวิดีโอ ในขนาดเท่ากัน ไฟล์วิดีโอเท่ากันซึ่งเขาจะประเมินผลในการ Export ถ้ามาเทียบกันกับ เครื่องของที่ผมกำลังถ่ายอยู่เนี่ยมัน เป็นเครื่องต่อเครื่องนะครับ เครื่องต่อเครื่องเลย Export ช้าอืด ร้อน แบตเบิดเร็ว แต่ว่าชาร์จเร็วนะครับ ชาร์จเร็ว45 วัตต์ เมื่อกี้กำลังเบิ่ง รีวิวอยู่ <laughs> ออกมาอีกแล้วรุ่นใหม่ละ25 FE นะครับ จัดตัวนี้จะบอกว่า 20,000 กว่า นะครับ10 เซตใหม่นะครับ10 ข้อตัวนี้ 10 ข้อ ใส่เบิ่งใส่กันแล้วในราคาเท่ากัน มันก็แพ้เขานะครับ ภาพงามบ่มันก็งามในบางกรณีนะครับ แต่ละ บริษัทบ่คือกันมีข้อดีต่างกัน ครูบ่ไปโรงเรียนนี่มันคือเบิ่งเสียงเบิ่งหนังอยู่
อยู่ร้านอาหารพู้นเดะ ร้านอาหาร
เสียงร้านอาหารบ่
อือ
เขาคือเปิดเพลงมื้อนี้เขาคือเปิดหนัง
จัก
คือเปิดข่าว
บ่รู้
เมื่อคืนนี้ว่าสิได้อัน มาเบิ่งกบกินเดือนเด็กปาดเด็กๆก็ยังมาคนอยู่คือยังมาถ้าเบิ่งคักแท้ บ่แม่นเด้ผมยังออกมาจากห้องงาน อันนี้ก็เป็นนอนเฝ้า <laughs> เป็นฝ่ายนอนเฝ้านะครับ ให้มานอนห้องผู้เดียวก็บ่มา เฮ็ดงานตกงานแล้วก็ ปิดห้องออกมาเบิ่งเบิ่งกบกินเดือนกันนะ ได้เครื่องหน่วยพอดีนะครับ อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ออกมา ถ่ายเลย เดึกๆอากาศเย็นดีนะครับอากาศเย็นดีใน มีได้ยินเสียง แมงธรรมชาตินะครับ เสียงแมงกับธรรมชาติแมง กลางคืน ธรรมชาติ ธรรมชาติดี
กินข้าวหลายนะ
เอาเติมเลย
กินไข่ก็เฮ็ดให้กินข้าวหลายอยู่ อ่ะ
มื้อนี้ว่างงานครับ ว่างเต็มที่เลย หาเหรียญใช้น้อ อันที่ออกบ้านนะครับออกบ้านมันก็มีค่าใช้จ่ายรถ มีเงินบ่มีเงินในกระเป๋าบ่ รถแล่นออกไปนี่มันถามหาเงินรถเด้ แต่ว่าเสียบกุญแจเข้าไป นะครับ บิดพวด เงินทันทีเลย เจ้าฟังเสียงมันคักๆเด้อรถเฮาบ่ว่าสิรถใหญ่หรือรถน้อยก็แล้วแต่ ว่ามีเสียงดังขึ้นมาเนี่ยเงินเงินเนี่ยน่ะเงินอีหลีน่ะ
มันถามหาเติมน้ำมันเนาะ
แม่นบ่เงินอีหลี โอ้ยถ้าบ่มีเงินนี่แงะๆๆๆๆแอะ แงกแงกตายคอรอ ถ้าได้กินเงินเนาะบัดเนาะ เอาใส่น้ำมันเด้อ
มันบ่ได้เงินมันก็ขี้คร้านไปแล้ว
บ่ไป บ่จ้างบ่ไป
อืม
พี่น้อง
หมดเลย
เกี่ยงตับเกี่ยงตับเกี่ยงตับ อ่ะสบายสบายนะครับสบายสบายง่ายๆ ในการใช้ชีวิต ถ้าเฮาสิไปคิดอิหยังหลายนะครับคิดมากก็ มันเป็นผลลบต่อ หัวใจต่อร่างกายอีหลีนะครับ คือเมื่อวานก็คิดมากไหมก็คิดมากอยู่ แต่ ทุกอย่างที่ผมเว้าไปก็ล้วนแล้วแต่เป็นความจริงทั้งหมดในการใช้ชีวิตของตัวผมเองเด้อบ่ได้เกี่ยวกับผู้ใด เป็น ผมที่จริงผมเว้าหลายกว่านั้นอยู่แต่ว่าผมตัดออกนะครับเมื่อวานเนี่ย ผมพูดละเอียดไปกว่านั้นมากแต่ผมตัดออกนะครับ บ่ต้องอาศัยผู้ใดดอกอาศัยเจ้าของนี่แหละนะครับ เกิดมาเฮาอาศัยเจ้าของนี่แหละ คือ ตายไปก็บ่ต้องไปหวังว่าจะได้กินดอกข้าวสากกินตั้งแต่ยังบ่ทันได้ตายนี่ล่ะ คนเฮามัน บ่คือเก่าโลกทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับอะไรก็เปลี่ยนไปได้อะไรก็เป็นได้นะครับบ่ต้องยึดติดยึดหยังมันนะครับปล่อยวาง หาความสุขใส่เจ้าของในขณะที่กำลังมี เหงื่อมีแห้งที่จะ หาความสุขใส่เจ้าของได้นะครับ <coughs> ทุกคนเด้อครับผมอย่าบ่ต้องซีเรียสนะครับ อยากหยังหาซื้อมากิน
นะ
มีเงินมีคำ พอเดี๋ยวมันมาใส่เป็นประโยชน์หาความสุขใส่เจ้าของได้ก็เฮ็ดลงไปนะครับ อย่าไปคิดมากนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะ ถ้ามัวตั้งแต่คิดมากมัวตั้งแต่แพงไว้เอาไปเอามากองไว้มันสิ มีเป็นโกดเป็นกือเป็นตื้อเป็นหยังก็แล้วแต่ เจ้าของบ่ได้ใส่ซ้ำผู้อื่นเอาไปใส่เบิดนะครับผม เอาไว้แค่นี้ละเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีคร
สบายดี
ั บ